สี่สามสิบ เออชื่อไว้อีกทีหนึ่งอ่าโอเคเออเออตรงนี้ตรงนี้ครับ
ประมาณนี้ แล้วนี่แนวนี้ <coughs>
ทำไปครึ่งหนึ่งแล้ว
นี่หลักนะ
ใช่ครับ
ครับนี่ก็เป็นเป็นศรีเกษเองนะครับ ก็ได้มีการพัฒนานวัตกรรมตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ
ไล่
ประมาณสี่สิบไร่
แต่ไม่
ของบัวเชษนะฮะบัวเชษไม่ไม่มีบุกรุก
ไม่เออแต่ใช่ครับ ไม่มีรู้เท่าไหร่
ของของเรามันมีเส้นทางท่องเที่ยว
มันมีเส้นทางท่องเที่ยวครับ
ใช่ครับมีเส้นทางมีอะไรต่าง และภาพถ่ายสีสามเหลี่ยมสีชมพูทั้งหมดเลยเนี่ยสามพูทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยฮะ
เตี้ยมครับ
ไล่เลยครับ
การสวัสดิการ ก็เดี๋ยวต้องมาคุยรายละเอียด
มีการมีการอะไรว่า
อ่าอะไรเงี้ยฮะ
เหมือนอ่างตะไมอย่างเงี้ยอ่างตะไมโอเคชลประทานซื้อ แล้วพอมีปัญหาเรื่องต้นไม้อะไรเข้ามาอยู่ แต่หลังจากที่เขาเราชลประทานได้ไปซ่อมหลักเขตแล้วเนี่ย การใช้พื้นที่ตรงนี้นี่เขาหยุดเลย แล้วก็ไม่มีสิ่ง
ใช่
แล้วก็ออกไปในทางของการจัดให้เช่าครับอันนั้นทำให้เขาทำได้
อ่า คือไม่ใช่เฉพาะ
ผมได้นำเรียนให้ทางราชการนะครับระดับอำเภอ ตลอดจนระดับจังหวัดให้ท่านได้รับทราบว่า คือมันเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าจะเอาผิดกับชาวบ้านเนี่ย มัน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 ต้องดูมันต้องให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านด้วยนะครับก็ผมอยากเรียนผ่านท่านผอ.เนาะนะครับว่าการจะแก้ปัญหาจริงๆ ถ้าจะแก้ให้ถูกจุดจริงๆก็คือ ให้มีการเช่านะครับ อย่าอย่าอย่าให้มีการเพิกถอนหรือว่าให้มีการรื้อถอนอย่างที่เราเห็นในในในข่าวนะครับเพราะว่าเขาลงทุนมาก็ประมาณนี้ ถ้าจะเขาถ้าเขาจะบุกรุกลงไปก็ไม่แล้วล่ะก็ประมาณนี้แหละ
ผู้ใหญ่จะมาโดนด้วยนะโดนอะไรด้วย
มาช่วยกัน
โดนทุกโดนทุกครั้งแหละครับโดนทุกที่
ก็เป็นที่สองครับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมกระบวน
โอ้ยังสวยเลย
ครับ
หมดนะครับน่าจะ แต่แต่เออเนี่ยเป็นเกาะเนี่ยจะเป็นจังหวัดศรีสะเกษ
อืม
จุดตรงตรงนี้ครับ
สามสี่ ประมาณนี้ครับสามสี่ครับ
อ่าโอเค ครับในเบื้องต้นนะครับก็ต้องฝากถึงผู้บุกรุกทั้งหมดนะครับทั้งสามสิบเก้ารายนะครับทั้งกลุ่มนายทุนก็ดีหรือกลุ่มราษฎรก็ดีนะครับทางชลประทานก็ไม่ไม่นิ่งนอนใจในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของราษฎรนะครับโดยใช้หลักรัฐศาสตร์นะครับและนิติศาสตร์ควบคู่ไปนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราทราบถึงถึงการ ประชาชนที่ได้รับเดือดร้อนจริงนะครับกับประชาชนซึ่งกลุ่มนายทุนตรงนี้นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยทางชลประทานศรีสะเกษก็ได้ดำเนินการในแง่ของกฎหมายที่มีไว้นะครับไม่ว่าการแจ้งเตือนราษฎรผู้บุกรุกไปแล้วนะครับจนกระทั่งถึง ไม่ไม่มีการรื้อถอนต่างๆนะครับแล้วเราก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายแต่ในเบื้องต้นเนี่ยชลประทานศรีสะเกษไม่มีนักกฎหมายนะครับไม่มีนักกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องส่งให้ทางกรมชลประทานเนี่ยดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางกรมเนี่ยจะต้องประสานกับกรมป่าไม้ต่อไปเพื่อดำเนินกับผู้บุกรุกนะครับว่าว่าเรามีกฎหมายรองรับอย่างไรบ้างนะครับ
หมายถึงจะผลักดันแล้วก็ให้มีการรื้อถอนใช่ไหมครับ
เออในเบื้องต้นนะครับมันมีผมว่านะฮะมันมีสองสามวิธีด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือผมว่าตามกฎหมายต้องรื้อถอนอยู่แล้วแหละนะครับผู้บุกรุกต่างๆนะครับแต่ก็แต่ก็ขึ้นอยู่กับทางกรมป่าไม้หรือกรมชลประทานเนี่ยอาจจะมีระเบียบข้อรองรับไหมที่เกี่ยวข้องการเช่าและอาจจะเป็นเรื่องของธนารักษ์จังหวัดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งอันนั้นน่ะก็จะเป็นเรื่องของคณะกรรมการระดับจังหวัดและระดับกรมต่อไปครับตรงนี้ครับ